แฟนหนูอ่ะเพิ่งตรวจเจอว่าเป็นมะเร็งลำไส้
เฮ้ย
เอาแฟนอายุสามสิบสองเป็นชั่วหน่อย
เฮ้ยสามสองก็น้อยนะ
น้อยสิ โอ้โหสามสิบสองก็เป็นได้
สามสิบสองเป็นเนี่ยผมใช้คำว่าเป็นได้แล้วก็ปัจจุบันเนี่ยชื่อว่าคนเป็นอายุน้อยลงเนี่ยขึ้นเยอะผมเองอ่ะมีคนไข้อายุน้อยสุดที่ผมเคยผ่ามะเร็งลำไส้เขานะอายุยี่สิบสองปี สมัยก่อนพวกเราเนาะหมูกระทะอย่างเงี้ยเราเรียกหมูกระทะนี่คือสารกระตุ้นมะเร็งตัวดีเลย
หมูกระทะ
มะเร็งลำไส้นะผมใช้คำนี้ก่อนแล้วกันผมเชื่อว่าไม่นานมะเร็งลำไส้จะเป็นมะเร็งอันดับหนึ่งของทั่วโลกและก็ของประเทศไทย
เปิดจดหมายเลยคุณหมอก็มาละนะเสพสมบอกมีสมหรือเปล่าไม่รู้นะ
ครับ <laughs>
สวัสดีค่ะนะติงหมอเจด
สวัสดีครับนะอืม
หนูชื่อแนนนามสมมุติ
แนน
แนนไม่เอากอบละ <laughs> อายุยี่สิบเก้าปี
ไม่เอาก็ อ่า
แฟนหนูอ่ะเพิ่งตรวจเจอว่าเป็นมะเร็งลำไส้
เฮ้ย
เอายี่สิบเก้าเป็นมะเร็งได้เหรอคุณหมอ
แฟนเขาอายุเท่าไหร่
ยี่ คือเขาอายุยี่สิบเก้าอ๋อแฟนอายุสามสิบสองเป็นชั่วหน่อย
เฮ้ยสามสองก็น้อยนะ
น้อยสิโอ้โห
น้อยนะเออ
แล้วก็แฟนเขานะ ไม่กินเหล้าไม่กินเหล้า ไม่สูบบุหรี่
อืม
วิ่งมาราธอนอีกต่างหาก โอ้โห
คนดี
คนดีแต่
อืม
มีอาการ ถ่ายไม่สุด
อืม
ก็คือ ขี้ไม่หมดอะพูดตรงๆเป็นคนขี้ขาด
ขี้ขี้คาตูดอ่ะอืม ขี้
<laughs> ได้ไหม
<laughs> คนละอย่างกันว่ะ
เป็นคนไม่กลัวใครเป็นคนไม่กลัวใครแต่ขี้ขาด
ไม่กลัวใครเป็นคนขี้ขา <laughs> ขี้เลขา
เออ
โอ้
นะแล้วก็ท้องเสียบ่อย
อืม
เราคิดว่า เขากินเผ็ด
อืม
เพราะเขาไม่กินเหล้า
ไม่กินเหล้าเออ
เออ อ๋อแต่เขากินปิ้งย่างคุณหมอ
อ่า
ก็เลยลำไส้เนี่ยอาจจะแปรปรวนอันนี้เขาคิดก่อนนะคุณหมอนะ ก็เลยไม่ได้คิดอะไรมากนะขอให้ทำการบ้านก็พอ
อืม
นะติงเติม
แล้วติ๊กเติม
<laughs> ก็แข็งแรงไงเป็นคนแข็งแรง จนสุดท้ายค่ะคุณหมอคะโอ้โห ไปหาหมอค่ะเพราะมันขี้ไม่สุดอ่ะ
อืม อืม
หมอก็เลยส่องกล้องแล้วก็เจอมะเร็ง
โอ้โห
โอ้โห ช็อกมากเลยค่ะก็เลยอยากถามหมอว่าอืม หมอทานข้าวยัง
ที่ยัง
ไม่ใช่อะไรติงถามเอง หิวหิว
แม่กูสายเครียดตามเนี่ยอืม
<laughs> ทำไมคะอายุแค่สามสิบสองเป็นมะเร็งลำไส้ได้แล้วพฤติกรรมไหน
เออ
ที่มันเสี่ยงบ้างคะคุณหมอคะอืม
อืม
น้องแนนนะ
น้องแนนนะโอเค
อ่า
คืออย่างนี้แล้วติง ปัจจุบันเนี่ยผมใช้คำว่าปัจจุบันก่อน เมื่อก่อนเนี่ยมีอยู่ไม่กี่อย่างที่จะถามเนาะเออสมมติก่อนที่เป็นมะเร็งเนี่ยคือทุกคนอยากรู้ว่าเป็นมะเร็งอะไรคือความเสี่ยง
อืม ใช่
ใช่ป่ะเออ
ใช่
ข้อที่หนึ่งเนี่ยถ้ามะเร็งลำไส้นะผมใช้คำนี้ก่อนแล้วกันผมเชื่อว่าไม่ไม่นานไม่เกินปีสองปีเนี้ยมะเร็งลำไส้จะเป็นมะเร็งอันดับหนึ่งของทั่วโลกและก็ของประเทศไทย
โอ้คนไทยมันกินกินเผ็ดนะ
อืม กินเผ็ด
แล้วก็กินของดิบ
ใช่
แล้วก็กินปิ้งย่าง
อืมอ่ะตาติงพูดกินเผ็ดเนี่ยโดยกินแต่กินเผ็ดเนี่ยมันมักจะเป็นปัญหาที่กระเพาะมากกว่าถ้าเกิดกินดิบเนี่ยกินดิบก็มีหลายอย่างที่เป็นปัญหาได้เช่นหนึ่งพยาธิใบไม้ในตับก็จะเป็นมะเร็งท่อน้ำดีอืม
อ๋อมันไม่ได้เกี่ยวกับลำไส้
ใช่ไม่เกี่ยวไม่ไม่ค่อยเกี่ยวกับลำไส้ไม่ค่อยเกี่ยวกับมะเร็งลำไส้เลย
แต่แต่แต่ก็เสี่ยงอยู่เพราะว่า
ก็เสี่ยงอยู่อืม
กินพวกของดิบ
ใช่แต่ว่าคือคนใหญ่กินของดิบเนี่ยผมใช้คำนี้ก่อนแล้วกันเนาะกินของดิบเนี่ยหนึ่งพยาธิใบไม้ในตับอันนี้เป็นมะเร็งท่อน้ำดี
อืม อืม
สองพยาธิใบไม้ในปอดพวกนี้มันก็มีความเสี่ยงที่เกิดเรื่องโรคต่างๆนานาได้แต่ว่าในเรื่องของการเป็นมะเร็งลำไส้ข้อที่หนึ่งเมื่อก่อนเนี่ยบอกว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยไม่รู้สาเหตุแต่ปัจจุบันเนี่ยเชื่อว่าประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเกิดจาก ยีนหรือกรรมพันธุ์ที่สืบทอดกันมา
หมายถึงว่า ทางคุณพ่อหรือคุณแม่
เป็น อืม
เคยเป็น
ใช่
แต่ต้องเป็นมะเร็งลำไส้ด้วยป่ะ
ใช่ นอแนวเป็นนอแนวเป็น
อ๋อ อืมอืมอืม
คือจริงๆปัจจุบันเนี่ยมีหลายมะเร็งที่บอกว่าเกี่ยวกับกรรมพันธุ์ใช่ไหมไม่ว่าจะเป็นมะเร็งเต้านม
อืม
มะเร็งลำไส้พวกเนี้ยนะเออมะเร็งมะเร็งตับไม่ค่อยเกี่ยวกับกรรมพันธุ์เท่าไหร่หรอกนะติงไม่ค่อยเกี่ยวเท่าไหร่เอือ
มะเร็งตับ ไม่เกี่ยวเหรออ ม
คราวนี้ปัญหาคือความเสี่ยงที่ทำให้คนเป็นมะเร็งลำไส้เนี่ยมีอยู่หลายอย่าง
อ่ะอ่ะที่หนึ่ง
อ่ะอย่างที่หนึ่งเอาอย่างที่หนึ่งเลยนะเขาบอกว่าคนที่กินพวกเนื้อแดงแปรรูปอืม
อย่างที่หนึ่ง ครับ เช่นเช่นยกตัวอย่างเลย
ไส้กรอกแหนม แฮมพวกนี้อืม
ชิบหายแล้วสิเมื่อเช้าเพิ่งซัดไส้กรอกมาเพราะเป็นคนชอบกินไส้กรอก
อ่า อืม คือพอพูดคำว่าไส้กรอกเนี่ย
อยากเป็นฝรั่ง
อยากเป็นฝรั่ง
ใช่ <laughs> โอ้โหขอไส้กรอกหน่อย
เออ
โอ้เข้ามาบางทีกินสดเลยนะ
กี่ตัวเดียว
เอ้าก็มันอยู่เออเขาเขาทำมาเรียบร้อยแล้วไง
ก็มันก็สุกมาแล้วเนาะเออ มันมีสารตัวหนึ่งที่ชื่อว่าพวกกลุ่มไนโตรซามีน
อันนี้คือแปรรูปนะ
ที่แปรรูปแปรรูป
เออเออ
คือมีคำแนะนำจากองค์การของมะเร็งที่เกี่ยวกับเรื่องของมะเร็งลำไส้ของอเมริกาเนี่ยบอกเลยว่าถ้าคุณกินพวกแปรรูปเนี่ยมันไม่ควรที่จะกินปริมาณเยอะเกินไปเออคือถามว่ากินได้ไหมผมบอกว่าโอ้โหถ้าผมพูดวันนี้ห้ามกินนะชิบหายละแต่จริงๆคำถามคือกินได้ไหมกินได้แต่ว่า
โอ้ เดี๋ยวหลังรายการที่คุณหมอกล้าตรวจนะติ่งมั้ย
เดี๋ยวผมจะแย่ตูดนะติงเลยเนี่ยนะนะคราวนี้อย่างนี้อันที่หนึ่งคือเขาบอกว่าการกินสัตว์เนื้อแดงอาจจะเพิ่มความเสี่ยงซึ่งการที่เรากินพวกไส้กรอกหรือว่าพวกแปรรูปเนี่ย
<laughs> ไส้กรอกอีสานด้วยป่ะ
รวมไปถึงอย่างนั้นด้วยอืม
ไอ้ที่เปรี้ยวๆบ้างไม่เปรี้ยวบ้างโอ้โหนะติ่งนี่ของโปรดเลย
ใช่ครับใช่ใช่ ผมมองว่ามันคืออาหารแปรรูปเหมือนกันแต่ไม่ได้บอกว่าทุกคนกินแล้วจะเป็นนะมันคือแค่ความเสี่ยงเพราะว่าเราเชื่อว่ามันมีพวกกลุ่มไนโตรซามีนหรือว่าพวกเนี้ยเนื้อแดงมันจะมีพวกธาตุเหล็กหรือว่าพวกอะไรพวกเนี้ยกินเข้าไปปุ๊บเนี่ยมันจะเป็นตัวกระตุ้นทำให้เรื่องของลำไส้เนี่ยมันมีการเปลี่ยนแปลงอันนี้คือข้อที่หนึ่ง
โอ้ อ่า อืมอ่าอ่า
อ่ะข้อที่สองเขาก็พูดว่า พฤติกรรมการเฉื่อยชาพฤติกรรมการเฉื่อยชาคือมนุษย์เรายุคนี้เล่นแต่โทรศัพท์อะไรเงี้ยไม่ค่อยเดินไม่ค่อยอะไรเงี้ยก็ทำให้ลำไส้มันอยู่กับที่อืม
ไม่ค่อยออกกำลังกาย เฮ้ยแต่เมื่อกี้เขาบอกว่าเขาวิ่งมาราธอนเนี่ยเออเออ
แต่เขาเป็นนักวิ่งนะ เออเขาเป็นนักวิ่งนะ ข้อสามคือว่าอย่างนี้บางครั้งเนี่ยเวลาคนที่ชอบกินพวกเนื้อโดยเฉพาะกลุ่มปิ้งย่างเนี่ยปิ้งย่างเนี่ยมันมีหลายแบบนะจริงสมัยก่อนพวกเราเนาะหมูกระทะอย่างเงี้ยเราเรียกหมูกระทะ
หมูกระทะอ่า
ก็จะเป็นมันที่มาจากไขมันที่มาจากพวกเนื้อพวกหมูพวกอะไรพวกเนี้ย
อืมอืมติดมันติดมัน
มันไหลไปลงถ่านเมื่อก่อนเราใช้ถ่านนะถูกไหมนะติง
อ่าใช่
อ่าแล้วแล้วมันก็จะมีรูเล็กๆๆๆๆตามหมูกระทะซึ่งอย่างเนี้ยพอลงไปปุ๊บโดนถ่านเนี่ยมันก็จะฟู่ฟู่แล้วติงนึกออกไหม
เออ เออ
ซึ่งพวกเนี้ยมันก็จะเกิดเรื่องของโพลีไฮโดรคาร์บอนไอ้คำว่าโพลีไฮโดรคาร์บอนเนี่ยก็คือควันที่มันเกิดขึ้นมานี่แหละ
อันนี้ด้วยเหรอ
ไอ้นี่คือสารกระตุ้นมะเร็งตัวดีเลย
โอ้โหย
แล้วแม่งพอมันเกรียมๆไม่ไหม้ดำๆนะนะติงนะเมียผมจะชอบกิน คือเราชอบกินไอ้เนื้อไอ้ไอ้ตรงมันๆตรงกลางที่ว่าเราเอาไปจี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 กระทะเพื่อให้มัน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 เนี่ยคือพวกเนี้ยควันมันจะขึ้นมาสะสมแล้วก็กลายเป็นเกรียมเกรียมไม่ไหม้
ถูก แล้วแล้วเมียคุณหมอนะจะไง
ยังยังดีอยู่ยังดีอยู่ยังดี
ไม่ใช่ <laughs> ไม่ได้แช่งขอโทษ
<laughs> คือผมเข้าใจว่าโดยส่วนใหญ่เนี่ยผมสังเกตนะเวลาไปกินเนี่ย คนที่ชอบกิน คนอ้วนๆเนี่ยไม่ค่อยชอบกินมัน
อืม
คนที่ชอบกินมันเนี่ยเป็นผู้หญิงผอมๆจริงป่ะ
<laughs>
จริงไหมไม่โคตรจริงเลยอ่ะ
แต่ไม่รู้นะ
เออ
น้าติงเวลาไปกินอย่างเงี้ยอย่างไปกินข้าวมันไก่อะเขาถามน้าติงอ่ะเฮียเอามันไหม
เฮ้ย
น้าติงก็อะไรวะ มาถามอย่างนี้ลูกผู้ชายไงเราอ้วนๆไม่ค่อยชอบกินมันแต่มันถามเราอย่างเงี้ย
<laughs> เออ เออ แล้วนัทติงตอบว่า
ก็เอา มันอยู่ มันก็เลยให้โปะมาเต็มแม็กเลย
<laughs>
ไม่เกี่ยวกันนะ
ไม่เกี่ยว
โอ้ขอโทษขอโทษขอโทษ
เออเพราะฉะนั้นเนี่ยคือตัวหนึ่งที่เชื่อว่าเป็นตัวกระตุ้นในเรื่องของการที่มันไม่ได้เป็นตัวทำให้เกิดมะเร็งนะครับ
อืม
แต่เราเชื่อว่ามันเป็นตัวกระตุ้นเพราะว่าจริงๆแล้วมันมีหลักฐานค่อนข้างชัดเจนแหละว่าไอ้พวกควันไนโตรซามีนตัวไม่ไหม้เกรียมๆเนี่ย
มันมันเข้ามาทางอากาศเหรอทางลมหายใจเหรอ
นั่นจริงมันเข้ามาจากการที่เรากินด้วยนี่แหละหนึ่งหายใจเข้ามาสองคือที่เรากินเพราะว่าเราก็กินไอ้ตรงดำๆไม่ไหม้ถูกไหม
อ่า
ควันเนี่ยลมควันขึ้นมาเนี่ยนั่นจริง ไอ้พวกเนี้ยมันก็เป็นอย่างนั้นคราวนี้อีกเรื่องนึงที่
อ่า
ต้องพูดก็คือว่าเรื่องของการกินไฟเบอร์คือคือคำว่าไฟเบอร์ผมไม่ใช่อาหารเสริมนะเคลียร์กันก่อนนะ ไฟเบอร์คือผักเออ
ผักอ่า
คือจริงๆแล้วถ้าเกิดทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมันคือเป็นเรื่องของการป้องกันการที่ลำไส้มันจะอักเสบ แล้วติงคิดง่ายๆก่อนละกันคือมันมีหลายทฤษฎีคบคิดมากเลยแต่ว่าคำว่าทฤษฎีคบคิดก็คือเรื่องของลำไส้อักเสบเนี่ยเป็นทฤษฎีที่เชื่อว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นยกตัวอย่างเช่นท่อของมะเร็งลำไส้ลำไส้เรามนุษย์เราเนี่ยมันคือท่อกลวงๆโดยปกติแล้วมันจะเป็นอย่างนี้ผมพูดง่ายๆเนาะเราก็กินเข้าไปอ่ะอาหารพวกนี้บางอย่างมันไปบาดลำไส้มันไปทำให้เกิดลำไส้อักเสบมันมีตัวไปกระตุ้นลำไส้แล้วมันกระตุ้นตรงนั้นบ่อยๆบ่อยๆบ่อย
อ่า อาการ
ก็ก็จะเป็นเหมือนลำไส้อักเสบไงปวดท้องบางทีก็คนก็มีเรื่องของ
ปวดท้องใช่ไหม
อะไรอะถ่ายเป็นเลือดบาปนบ้างโน่นนี่นั่น
อืมอืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยผมต้องพูดคำนี้ก่อนคือเหมือนเราเป็นสิวแล้วจริงอาจจะลืมคำว่าเป็นสิวไปนานแล้วคือถ้าเราเป็นสิวบ่อยๆที่เดิมที่เดิมลึกๆเรื่อยๆเนี่ยจริง
อุ้ย อ่า
สุดท้ายเดี๋ยวมันก็เป็นหลุมสิวแล้วมันก็กินลึกๆเข้าไปสุดท้ายเนี่ยมันก็จะเปลี่ยนแปลงหน้าตาจากแค่เดิมขี้บาดปึ๊ดเป็นแผลเดี๋ยวก็หาย ปรากฏว่าเราไปกินขี้บาดที่เดิมอีกปุ๊บปุ๊บปุ๊บเรื่อยๆจากที่มันควรจะหายเป็นแผลเรียบปกติดีกลายเป็นว่าการหายของมันก็เริ่มไม่ปกติแล้วตอนแรกเป็นแค่บาดแนวเดียวต่อมาบาดทะแยงมุมกากบาทกลายเป็นแปดดาวแปดแฉกเต็มไปหมดเลยแล้วสุดท้ายเนี่ยก็มีโอกาสที่ทำให้หายไม่ดีบวกกับมีตัวมากระตุ้นที่ทำให้เกิดเรื่องของการอักเสบเพิ่มขึ้นก็คือตัวก่อมะเร็งอ่ะเช่นพวกไฮโดรคาร์บอนเช่นพวกควันเช่นบางคนสูบบุหรี่ใช่ไหม
อืมอืม อืม
พวกนี้ก็เป็นได้เพราะฉะนั้นเนี่ยการเกิดเรื่องของมะเร็งลำไส้ ของมนุษย์เราเนี่ย ผมพูดตรงไปตรงมาคือส่วนใหญ่เนี่ยคือขึ้นกับการกินทั้งนั้น
โอ้โหสามสิบสองก็เป็นได้
สามสิบสองเป็นเนี่ยผมใช้คำว่าเป็นได้แล้วก็ปัจจุบันเนี่ยชื่อว่าคนเป็นอายุน้อยลงเนี่ยขึ้นเยอะมากมายเต็มไปหมดเลยผมเคยทำคลิปหลายคลิปมากเลยนะนะติงที่เป็นคนอายุน้อยแล้วเป็นมะเร็งลำไส้เอาจริงๆน่าจะเคยเห็นกันเยอะแยะแหละผมเองอ่ะมีคนไข้อายุน้อยสุดที่ผมเคยผ่ามะเร็งลำไส้เขานะ อายุยี่สิบสองปีมะเร็งลำไส้นะอายุยี่สิบสองปีอืม
เอาเป็นว่าจะถามก่อนว่า มันมีการเตือนก่อนไหมว่าเฮ้ย
เออ
คุณจะเป็นมะเร็งลำไส้หรือ คุณเสี่ยงละที่จะเป็นมะเร็งลำไส้คุณหมอตอบได้ไหมว่า น้าติงถามแทนน้องแนนนะ
เออ
ก็ถามให้กับตัวเองด้วย
อ่าโอเค
เริ่มปวดอยากเข้าส้วมแล้ว <laughs> อยากจะไปดูขี้ตัวเอง
เริ่ม
<laughs> เอาเป็นว่า
คือเอางี้ก่อนนะติง
มันเตือนยังไง
อ่ะ ข้อแรกก่อนคนที่มีความเสี่ยงทั่วไปก่อนนะเอาเอายังไม่เอาพูดอาการนะ
อ่ะ อ่ะ
อายุสี่สิบห้าปีขึ้นไป
ต้องสี่สิบห้าควรจะ
อายุ ควรจะ
เพราะว่าต่ำกว่านี้มันมีเรื่อยๆสามสิบสองยังเป็นได้
ใช่ คือควรจะคัดกรองมะเร็งลำไส้คัดกรองคัดกรองคือไปตรวจเออไปตรวจหาความเสี่ยงว่าตัวเองมีความเสี่ยงเป็นมะเร็งลำไส้หรือเปล่า
เอาวิธีตรวจยังไงส่องกล้อง
วิธีตรวจมีหลายอย่าง ง่ายสุดง่ายสุดปัจจุบันคือก็เอาเรียกง่ายๆเอาขี้เรามาตรวจว่ามันมีเลือดปนมาไหมเพราะว่าเวลาเป็นมัน
คือ หมอก็จะนัดให้เราเอาขอโทษนะอุจจาระมาตรวจ
เนอะอ่า
ขี้เนี่ย ขี้ที่เอามาตรวจเนี่ย ต้องเป็นขี้ตอนไหนเช้ากลางวันเย็น
ตอนไหนก็ได้ คำตอบคือตอนไหนก็ได้ที่ขี้เพราะจริงๆแล้วเนี่ยเวลาเราตรวจคัดกรองแบบง่ายสุดเนี่ยปัจจุบันเนี่ยเขาเรียกว่า
อ๋อ
Fecal Occult Blood Test ก็คือดูว่าในอุจจาระเราหรือขี้เราเนี่ยมีเลือดปนมาหรือเปล่า
ไม่ใช่ ขี้สดไม่ใช่
ขี้สดนั่นแหละนะติง
นัตติงไปหาหมอหมอเจด ยังไม่ได้ขี้เลย
อ่า
หมอเจดบอกไปขี้มาอย่างนั้นเลยป่ะ
ใช่ ถูกต้อง ถ้านะติงขี้คือโดยส่วนใหญ่เนี่ยผมสั่งขี้มันสั่งไม่ได้
โอ้
แต่ว่าเวลาเราให้ไปเนี่ยโดยส่วนใหญ่ก็จะมีโดยส่วนใหญ่ที่โรงพยาบาลเนี่ยเราก็ใช้ชุดตรวจคนไข้ไปหรือหรือหรือเราก็ให้อุปกรณ์เก็บขี้คนไข้ไปแล้วคนไข้ก็จะเอาขี้กลับเข้ามาแล้วเราก็ไปย้อมตรวจ
บางคนขี้ตั้งเมื่อคืน
ก็ไม่เป็นไร ก็ไม่เป็นไร
แล้วเอามาตรวจเนี่ยขอโทษนะ เอามาปริมาณขนาดไหน
ส่วนใหญ่ก็เป็นกระปุกเล็กๆนะติง
เอาเต็มกระปุกแบบเป็นบาร์มาเลยไหม
โอ้ไม่ต้องไม่ต้องปาดมาขนาดนั้นคือส่วนใหญ่เนี่ยเราจะใช้ช้อนเราก็จะมีอุปกรณ์เก็บให้หรือถ้าเกิดนึกอะไรไม่ออกก็เอาช้อนพลาสติกอ่ะตักใส่แค่นี้จบละแล้วเวลาขี้นะก็คือขี้ขี้ลงบนไอเนี้ยหนังสือพิมพ์กระดาษอะไรก็ได้หรือพลาสติก
อ๋อต้องขี้ข้างนอก
ขี้ข้างนอกอย่าไปขี้ใส่โถส้วม
ใจเอาอุจจาระมาตรวจอ่า
ใช่ใช่ใช่คืออันนี้คือตรวจง่ายสุดแล้วก็ไม่เจ็บตัว
อืม อืม
เอ่อข้อดีของการตรวจแบบนี้ก็คือว่ามันไวการตรวจแบบนี้ก็ต้องเข้าใจก่อนคือมันคือการตรวจเพื่อดูว่าในขี้เราเนี่ยมีเม็ดเลือดแดงปนมาหรือเปล่าบางคนเนี่ยถ้าขี้เป็นเลือดเลือดสดเนี่ยโอ้ยกูอยากไปโรงพยาบาลเลยเพราะกูกลัวกูเป็นมะเร็งแต่บางคนเนี่ยคือก็ขี้ปกติอะ ปัญหาคือเวลาขี้ปกติอะเราไม่รู้ไงว่าขี้ที่คุณปกติเนี่ยมันมีเม็ดเลือดแดงออกมาหรือเปล่าเพราะจริงๆแล้วบางทีเม็ดเลือดแดงออกมานิดๆหน่อยๆเรามองไม่เห็นนะจริง
อืมอืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยการตรวจนี้มันคือการตรวจเพื่อดูว่ามีเม็ดเลือดแดงปนใน
อันนี้คือการตรวจที่ชัวร์ที่สุด
ไม่ชัวร์สุดคือผม
ยังไม่ชัวร์อีกเหรอ
ผมใช้คำว่านี่คือการตรวจที่ง่ายเพราะว่าไม่เจ็บตัวเพราะนั่นจริงแค่ขี้แล้วก็ตักมา
ง่ายอ๋อโอเค แค่เอ่อขี้เสร็จก็เอามาให้ดูหมอดู
ถูกไหมเออ ใช่ แต่ข้อดีของมันคือค่อนข้างเร็วเขาก็จะตรวจแล้วก็เอาไปเอาไปตักใส่ตัวชุดตรวจแล้วก็บอกว่าเฮ้ยมันขึ้นสองขีดนะก็คือเหมือนเราตรวจแย่จมูกอะถ้าขึ้นปุ๊บแปลว่าในอื้อคุณมีเลือดปน
อ่า เจอ โอเค อืม
ซึ่งพอมีเลือดปนปุ๊บเขาก็จะส่งไปเจอหมอหมอก็จะดูคนไข้ก็จะตรวจเพิ่มเติมแหละว่าอายุคุณได้แล้วคุณมีโรคน่าจะเสี่ยงนะคุณต้องไปส่องกล้องไปนะ
อ่ะอันนี้ตรวจอุจจาระเรียบร้อยแล้ว
อ่า
มันมีอย่างอื่นไหมอืม
คราวนี้อันที่สองเนี่ยผมพูดถึง standard เลยแล้วกันก็คือ gold standard คือ เป็นอันที่แนะนำให้ทำที่สุดก็คือเรื่องของการส่องกล้อง
ก็คือไปให้
ต้องไปโรงพยาบาล
โรงพยาบาล ใช้เครื่องมือส่องเข้าไป
คือการส่องกล้องเนี่ยถือว่า ข้อดีข้อดีข้อดีของการส่องกล้องคือหนึ่งมองเห็นเพราะว่ามันคือการส่องไงอย่างเงี้ยเห็นเห็นทุกมุมเลยทุกเหลี่ยมสองตรงไหนผิดปกติ สามารถเอาชิ้นเนื้อมาตรวจได้เพื่อเป็นการ confirm ว่า เป็นมะเร็งเป็นตัวอ่อนมะเร็งหรือว่าเป็นแค่ติ่งเนื้อธรรมดา
อืม
อ่าเพราะจริงๆแล้วเนี่ยมันมันมันไม่ได้แปลว่าทุกคนมีปัญหาแล้วต้องเป็นมะเร็งหมดมันอาจจะเป็นแค่ตัวอ่อนซึ่งมีโอกาสพัฒนาในอีกสิบปีนะเป็นมะเร็ง
ถ้าคุณรู้ว่ามีอาการ
อืม
ถึงจะตรวจหรืออ่าไปตรวจตามระยะ
ผมพูดคำนี้ดีกว่าผมเชื่อว่าแล้วแต่โปรแกรมของแต่ละโรงพยาบาลแต่ละที่บางที่เนี่ยที่เขาสามารถ available คือตรวจได้ง่ายและเร็วเนี่ยเขาก็สามารถตรวจให้คนไข้ได้เลยถ้าเกิดมีความเสี่ยงเกินอายุสี่สิบห้าปีขึ้นไปถ้าวันเนี้ยณติงอยากเดินไปตรวจในแต่ละที่ที่ณติงสามารถเข้าถึงการรักษาได้ง่ายและรวดเร็วผมเชื่อว่าเขาอยาก screening ให้ณติงเพราะว่าอายุเราเยอะอายุเราเกินผู้ชายไง
ใช่ใช่ อืมอืม
แต่ถ้าเกิดว่าบางคนเนี่ยคือผมขออนุญาตพูดแล้วกันเพราะว่าจริงๆเมืองไทยมันก็มันก็มีทั้งโรงพยาบาลที่เป็นโรงพยาบาลรัฐแล้วก็โรงพยาบาลเอกชนนะนะเออคือบางที่ก็อาจจะต้องใช้เวลานานระดับหนึ่งเหมือนกันอืม
เอกชน ก็คือไปไป เอาตามสะดวกก่อน
อ่ะใช่ใช่ใช่
ถูกไหม ตามสะดวกคือโรงพยาบาลที่คุณ
มีสิทธิ์อ่าใช่
สามารถที่จะใช้สิทธิ์ของคุณได้หรือสามารถไปได้ใกล้เคียงที่สุด
อืม แล้วก็อีกอันนึง
อ่ะ
อีกอันนึงอันสุดท้ายก็คือเขาเรียกว่าการตรวจแบบเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์เขาเรียกว่าฉีดสี
ฉีดสีอ่ะเคยได้ยิน
อ่าปกติได้ยินที่ฉีดสีฉีดสีปกติเราก็ฉีดเข้าเส้นเลือด
ใช่
ถูกไหม
ใช่
แต่ว่าอันนี้ฉีดสีเนี่ยคือฉีดเข้ารูตูด
แม่ตูดเรานี่ ใช้งานเยอะเหลือเกิน
เหมือน นัตติงเหมือนดีท็อก เหมือนดีท็อก
อืมอืมอืมอ่า
การฉีดสีเนี่ยคือเขาฉีดเข้าไปก็เราอยากดูเส้นเลือดเราก็ต้องดูเราก็ต้องฉีดเข้าเส้นเลือดใช่ไหมเราอยากดูลำไส้บางทีก็ส่วนใหญ่ก็ชอบบางคนเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยก็ชอบฉีดเข้าไปในลำไส้บ้าง
อันนี้ทั้งผู้หญิงผู้ชายนะ
เหมือนกันเหมือนกัน
ก็ถามถามแทน คนที่ไปตรวจ
ครับ
เข็มใหญ่ไหม
ไม่ใหญ่ไม่ใหญ่ไม่ใหญ่
ก็สามารถ
ฉีดเข้าก้นฉีดเข้าก้นปกติปกติ
นั่นนะสิเข้ารูตูดนี่แหละ
ครับปกติ
ก็คือเข็มปกติ
ใช่ครับคือก็จะมีหลายแบบไม่ว่าจะเป็นการฉีดเข้าลำไส้ปกติหรือบางคนเนี่ยช่วงหลังก็อาจจะเป็นเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์เพื่อดูทั่วไปธรรมดาก็ได้
การจะตรวจเนี่ยสมมุติว่าเรายังไม่มีอาการไม่มีอะไรเลยเนี่ยแล้วเราอยากจะรู้ว่าเราเป็นไหมพออายุสักเยอะขึ้นสี่สิบห้าอัพเนี่ย เราควรจะไปตรวจทุก เท่าไหร่
อ่าโดยปกติเนี่ยผมเลยบอกว่าถ้าเราตรวจแบบส่องกล้องเนี่ยครับสิบปีทีหนึ่ง
ก็คือถ้าสมมติว่าตรวจตอนสี่สิบห้าก็อีกสักห้าสิบห้าขึ้นไป
ห้าสิบห้า ใช่ครับห้าสิบห้าหกสิบห้าเจ็ดสิบห้า
ก็ไปตรวจ ถ้าไม่มีอาการนะแต่ถ้าระหว่างนั้นมีอาการก็
ถ้าไม่มีอาการ ก็ต้องรีบมาตรวจ
อ่า
อืม อืม
คราวนี้อันนี้ตรวจละ
อ่า
การป้องกัน
ป้องกันมะเร็ง
ใช่
ลำไส้โอ้อันนี้ดีอันนี้ดีอันนี้ดี
ใช่ ใช่
ผมใช้คำนี้ก่อนแล้วกันเนาะวิธีการป้องกันมะเร็งลำไส้เนี่ยคือก็ต้องเริ่มจากการที่เรารู้แหละว่าอะไรคือความเสี่ยงข้อที่หนึ่งชัดเจนเลยคือบุหรี่กับแอลกอฮอล์ อันนี้อันนี้หลีกเลี่ยงให้ได้มากที่สุดข้อที่สองครับผมยังเชื่อว่าถ้าเอาง่ายให้ทุกคนปรับตัวได้ก็คือเรื่องของการ พยายามออกไปเดินมากขึ้นออกไปใช้ชีวิตในการเดินมากขึ้นอืมก็คือว่าอย่าใช่
เดินนะ ไม่ใช่วิ่ง
เดินก็ได้วิ่งก็ได้ครับจริงอย่าให้ลำไส้มันอยู่นิ่งกับที่
ออกกำลังกาย ใช้ใช้คำว่าออกกำลังกายได้ไหม
ถูกต้องคือผมว่าเนี่ยทำเนี่ยมันไม่ใช่ได้แค่เรื่องของมะเร็งลำไส้มันได้ทุกอย่างเลยนะ
อืมอืมอืม
ข้อสามเอ่อถ้าเกิดใครอยากทานผักหรือไฟเบอร์ให้เยอะๆ ตาม recommendation เนี่ยตามเขาตาม recommend เนี่ยเขาบอกว่าให้กินผักวันละประมาณ สองถึงสาม ขีดอ่ะโหโคตรเยอะ
เยอะสิเอาอย่างคนไม่กินผักทำไง
เยอะ อย่างคนไม่กินผักเนี่ยก็คือ ผมว่าพูดยากอ่ะเออ
เดี๋ยวนี้มันมี
ผลิตภัณฑ์
ผลิตภัณฑ์ที่เป็นไฟเบอร์เม็ด ได้ไหม
คืออย่างนี้ไฟเบอร์เนี่ยมันมีหน้าที่อยู่สองอย่างไฟเบอร์แบบแรกก็คือไฟเบอร์แบบ ไม่ละลายน้ำ
อืม
อ่าไฟเบอร์แบบไม่ละลายน้ำนะติงเคยเห็นไหมที่มันคนแล้วมันโอ้เหนียวเหนียวคักคักอะไรพวกเนี้ย
โอ้
คือพวกเนี้ยเข้าไปเนี่ยมันจะไปลากพวกขี้เก่าๆออกมาคือขี้เก่าๆมันเหมือนเหมือนหยากไย่นะติงมันมัน
อ๋อมันก็จูงออกมา
เออมันก็จูงออกมามันก็คือถ้าพูดง่ายๆไม่เท่ากับดีท็อกลำไส้นะแต่มันก็น่าจะทำให้ลำไส้เราเนี่ยสะอาดมากขึ้น
อืม คุณจะกลายเป็นคนประหยัด
ถูกทำไมอ่ะ
ขี้เหนียว
ขี้ ส่วนแบบละลายน้ำเนี่ยเวลากินเข้าไปเนี่ยมันก็จะช่วยทำให้เรื่องของการที่ดูดซึมอะไรเงี้ยดีดีขึ้นแล้วมันไปอยู่ในลำไส้เนี่ยมันก็ช่วยป้องกันในการที่เวลาน้าติงกินของไม่สะอาดเข้าไป
อืม
หรือว่ากินพวกที่มันมีปนเปื้อนเข้าไปเนี่ยมันก็จะช่วยบล็อกไว้ให้ด้วยว่าเฮ้ยลำไส้กูไปเคลือบมึงแล้วนะก็คือเหมือนเป็นตัวกรองอ่ะอาจจะจากความความผิดร้อยเหลือสักสี่สิบ สามสิบอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เขาพูดว่าการกินไฟเบอร์เนี่ยคือหรือกินผักกากใยเนี่ยมันช่วยตรงนี้แหละเออมันก็ช่วยล้างลำไส้ด้วยมันช่วยป้องกันการเคลือบด้วยหรือบางคนที่ซีเรียสเรื่องเบาหวานหรือกินกลัวเรื่องของน้ำตาลที่มันพุ่งอะไรเงี้ยกินพวกผักไฟเบอร์ก่อนก็ช่วยได้
เอ่อ
อ่า
แล้วอย่างกรณีอย่างเนี้ยนะติงถามเพิ่มนิดนึงว่า ในกรณีที่หลายคน ขับถ่ายเนี่ยเขาถ่ายทุกวันน่ะ
อืม อืม
ถ่ายเป็นเวลาหรือถ่ายไม่เป็นเวลาอะไรอย่างเงี้ยคุณหมอมีคำแนะนำยังไง
ครับ คือจริงๆแล้วผมคิดว่าเรื่องของการขับถ่ายคนที่ถ่ายเป็นเวลาเนี่ยมันก็เป็นข้อดีคนที่ถ่ายไม่เป็นเวลาเนี่ยมันก็น่าจะมีปัญหาเรื่องของระบบลำไส้ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยโอ้โหถ้าเกิดคุยเรื่องระบบลำไส้นะนะจริงนะมันไม่ใช่แค่ของที่เรากินอย่างเดียว
อืม
คือเวลาเรากินผักเรากินพวกที่มันเป็นตัวย่อยยากๆพวกเนี้ยกากใยอย่างเงี้ยสิ่งหนึ่งที่น้าติงต้องรู้แล้วก็ทุกคนต้องรู้ก็คือว่าในลำไส้เนี่ยมันก็จะมีตัวอยู่ตัวหนึ่งที่เป็นตัวช่วยย่อยทั้งหมดทั้งมวลก็คือตัวที่ชื่อว่าโปรไบโอติกตัวโปรไบโอติกคือจุลินทรีย์ที่อยู่ในลำไส้น้าติงเคยได้ยินไหมกินโยเกิร์ตกินนมเปรี้ยวกินกิมจิพวกเนี้ย
อ่าใช่ สารแลคโตบาซิลัสอ่า
ใช่เพราะพวกเนี้ยเขาคอยช่วยย่อยพวกผักกากใยให้ออกมาได้เออ
อ่า แล้วแล้วต้องสังเกตไหมว่าอุจจาระของเราหรือขี้ของเราเนี่ย
อืม
มันจะเป็นยังไงมันแข็งมันนิ่มมันอะไรอย่างเงี้ยคือน้าติงเคยเห็นในใน ใน YouTube ในอะไรเขาบอกต้องดูนะว่าของเรามันสีอะไรด้วยซ้ำไปอะไรคุณหมอมีคำแนะนำไหม
อืมอืม คือสีบอกอะไรได้หลายอย่างหนึ่งถ้าเป็นเลือดไม่ว่าจะเป็นเลือดปนมาหรือว่าเลือดออกมาสดๆเนี่ย ผมว่าร้อยทั้งร้อยคุณควรจะไปพบแพทย์ข้อที่สองถ้าออกมาเป็นสีซีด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 นะคือขี้ซีดขี้เทาอ่ะ
อ่า
พวกเนี้ยให้ระวังเรื่องของท่อน้ำดีอุดตัน
เอามันบอกโรค
มันบอกโรคได้สามก็คือออกมาเป็นพวกน้ำตาลปกติอย่างเงี้ยถือว่าไม่มีอะไรอืม
อืม
คือจริงๆแล้วให้ระวังคือระวังเป็นเลือดระวังเป็นสีเหลืองอืม
คือคือต้องสังเกตของเราด้วย
ต้องสังเกตต้องสังเกตต้องสังเกต
อาการท้องผูกท้องเสียท้องร่วงอะไรก็ต้องสังเกตไหม
ท้องผูกสลับท้องเสียเนี่ยผมเชื่อว่าเนี่ยคืออาการหลักๆที่เรากลัวเรื่องของการเป็นมะเร็งลำไส้
โอ้โห
แต่ว่าบางคนเนี่ยก็นอยเช่นวันเนี้ยขี้ไม่ออกสองวันวันต่อมาท้องเสียเลย เรากลัวเป็นมะเร็งลำไส้
อืม
โดยจริงๆแล้วคำนิยามเนี่ยเราอยากจะให้เป็นว่าท้องผูกสลับท้องเสียเนี่ยต่อเนื่องกันเกิน สามถึงสี่ สัปดาห์ถ้าเป็นแค่ครั้งสองครั้งนะจบแต่ถ้าเกิดว่าท้องผูกสลับท้องเสียเนี่ยต่อเนื่องกันทุกวันทุกช่วงอ่ะทุก
อืม
สองสาม วันที สองสาม วันทีต่อเนื่องกัน สามสี่ สัปดาห์เนี่ยอันนี้ให้ระวังถ้าอธิบายด้วยเรื่องของมะเร็งเนี่ยคือท่อประปาก็คือท่อขี้เราคือลำไส้นี่แหละ ถ้ามันเริ่มมีการ ตันน้องติงนึกออกไหมเวลามันตันน่ะมันก็คือการที่มะเร็งมันโตขึ้นมาเรื่อยๆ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 แล้วพอมันโตขึ้นมาเรื่อยๆขี้มันไม่ออกแต่พอเรากินเข้าไปมันดันไปเรื่อยๆดันไปเรื่อยๆดันไปเรื่อยๆพอดันแล้วออกพรวดมันก็ออกพรวดเดียวเลยอันนี้ก็จะออกมาเป็นท้องเสียซึ่งก็กลายเป็นว่ามะเร็งมันก็หลุดออกมาตามมาซึ่งถ้าเกิดมันเป็นบ่อยๆแบบนี้ต้องระวัง
อืม ท้ายสุดเลยดีกว่าคุณหมอมีอะไรแนะนำเกี่ยวกับคนที่ยังไม่ได้เป็น
อืม อืม
หรือคนที่กังวลว่าจะเป็น
เออ
หรือคนที่อยู่ใกล้ตัวแล้วกำลังเป็น
อ่า
อ่ะคุณหมอแนะนำนิดนึง
ข้อหนึ่งนะผมบอกเลยว่า อายุเกินสี่สิบห้าปี
อืม
ทุกคนควรจะไปตรวจไม่ต้องรอให้ตัวเองมีอาการ
ไม่มีอาการอะไรไปหาหมอบอกเขาว่าไง
ก็ขอตรวจ ร่างกายปกติได้เลยครับไม่ต้องไปหาหมอก็ได้ผมว่าห้องแลบห้องตรวจเอ็กมีเยอะแยะเต็มไปหมดเลยข้อที่สอง
ไป
แล้วคนที่มีอาการแบบไหนที่คิดถึงมะเร็งลำไส้ได้บ้างอ่าหนึ่งท้องผูกสลับท้องเสียแบบที่ผมบอกนะติง แล้วแบบนี้เป็นต่อเนื่องสักประมาณ สองถึงสาม อาทิตย์หรือสี่อาทิตย์ขึ้นไปอันเนี้ยคุณมีความเสี่ยง ข้อที่สองขี้เป็นมูกเลือดอันเนี้ย ควรไปตรวจมีความเสี่ยงนะ
แต่คุณก็อย่าไปกังวลว่าจะเป็นมะเร็งลำไส้
ไม่ได้บอกเป็นมะเร็งลำไส้เออแต่บอกว่าไปตรวจเถอะเพราะว่ามันมีหลายอย่าง
เอ อ อ่า อืม
ข้อที่สามก็คือเรื่องของปวดท้องเป็นเป็นหายหายไม่หายสักทีบางครั้งเนี่ยอาจจะต้องระวังโดยเฉพาะบางคนเนี่ยปวดเบ่งเหมือนเนี่ยเหมือนแฟนน้องแนนเนี่ย
อ่าน้องแนนนี่แหละ
ซึ่งเวลาปวดก็คือเหมือนที่น้าติงพูดอ่ะขี้ขาดอ่ะขี้ไม่สุดนะเออ ขี้ไม่สุดเนี่ยมันอาจจะเป็นเรื่องของการที่มีมะเร็งหรือว่ามีก้อนเนี่ยมันตุงอยู่ตรงตรงลำไส้สุดท้ายอ่ะมันก็เลยรู้สึกว่าเหมือนมีอะไรตุงตลอดเวลา
โอ
โอ้้เนี่ยเป็นอย่างนี้ก็ได้
มา
ข้อที่สี่บางคนก็คือมีอาการซีดนะติงผมแนะนำอย่างนี้การที่ดูตัวเองว่าง่ายๆว่าซีดไม่ซีดนะลองเอาหน้าไปส่องกระจกดูแล้วก็ดึงตาดึงมาดู
อืม มันต้องมี อ๋อดึงตา
เนี่ยเนี่ยดูเยื่อบุตาอย่างเงี้ย ถ้ามันซีดนะมันจะชมพู ถ้าแดงๆนะถือว่าปกติถ้าไม่มั่นใจเฮ้ยกูชมพูหรือกูแดง
เฮ้ยแต่คุณหมอเริ่มชมพูแล้วนะ
ชม เฮ้ย
ต้องไปตรวจแล้วนะเนี่ยเมื่อกี้ตอนแหกตาให้นะติงดูเนี่ย
เอาเขา ทำไมชมพูอ่ะ
เอานั่นน่ะสิตกใจอยู่เหมือนกันนะ
เออ เอ้ยจริงเหรอ
เออไหนลองแหกตาใหม่ นะฮะ เชื่อไหมแล้วครับว่าคุณหมอแหกตา <laughs>
เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้คืออาการที่บอกได้ว่าเรามีเรื่องซีดหรือบางคนในการตรวจทางการแพทย์ดูอีกอย่างหนึ่งนะติงคือเอามือกดเล็บเนี่ยลองดู เขาบอกว่าเวลากดเล็บเนี่ยมันจะขาวๆใช่ป่ะ
ขาวขาว
อ่าแล้วปล่อยปุ๊บเนี่ยถ้าเกิดใครชมพูเกินสองวินาทีเนี่ยแปลว่าเลือดมันอาจจะน้อย
อืมนี่นะติงชมพูทันที
เออ
อืม
พอเราจุฬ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 า
<laughs> จุฬา
เอ็ม ดี ที ยู จุฬาอ่า
อ่า
อันนี้ก็ถือเป็นอีกอย่างหนึ่งที่บอกเราว่าซีดไม่ซีดได้
คืออย่ารอให้เป็น
ใช่ร้อยเป็น
สังเกตตัวเองอ่า
ใช่ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดมีอาการแบบนี้เนี่ยผมแนะนำว่ารีบไปตรวจกับ กับแพทย์ที่โรงพยาบาล
คนที่ดูรายการเราตอนเช้าแหกตากันใหญ่เลยนะ และกดเล็บกันชิบหายเลย <laughs> เฮ้ยได้ไม่ไม่ผิดไม่ผิด
จริงจริง
คุณจะทำหน้ากระจกไม่มีใครว่าอะไรแล้วก็กดเล็บแล้วก็ทำตอนไหนก็ได้เต็มอิ่มนะคุณแนนนะ
ใช่ใช่ใช่ นะคุณแนนอืม
โอ้โหนี่ นี่เต็มอิ่มจริงๆนะครับคุณแนนก็ ไปหาหมอซะพาสามีไปหาหมอนะเออแล้วคุณแนนก็ตรวจด้วย
ใช่ใช่ใช่ ใช่
อ่าเพื่อความสบายใจ
อืม ใช่